งงอยู่ว่าทำไมเลขธูปถึงออกแบบนี้ 155 เอ้ย 511 เลขธูป
ก็ จุดธูปได้ 511
งวดที่แล้วน่ะ
อ๋อ
511
ค่ะรอบก่อนนู้นแกมาจุดธูปได้
511
62
ใช่
ธูปได้ 511
งวดที่แล้วน่ะ
อ๋อ
511
ค่ะรอบก่อนนู้นแกมาจุดธูปได้
511
62
ใช่
62
ได้ไปสองงวดติดเลย
สองงวดแล้วครับ
คือฮาเลย
อำเภอเมือง
ครับผมครับ ท่านผู้ชมมาจากอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาครับ มาจากโคราชนะครับ มาแต่เช้าเลยครับมื้อนี้ครับ
เว้ย น้องสาวเพิ่น
เก้ายาง
เขามา
พี่คนนั้น
สองเที่ยวแล้ว
เก้ายาง
โอ้ เทื่อที่สาม ถืกมาสองเทื่อซ้อนแล้ว
สองเทื่อเลยบ่ครับ
สองเที่ยวแล้วนี่มาเที่ยว
หมู่บ้านมาหลายปานใดครับ
เมื่อวานนี้
ครับ
ได้ไม่เยอะเท่าไรหรอก ได้นิดหน่อย
กี่หลัก
แสนไหม แสนเนาะ
ยังไม่ถึง ยังไม่ถึง
เกือบแสน เกือบแสน
เกือบแสนนะครับผมท่านผู้ชมครับ นี่ครับผมท่านผู้ชมครับผม บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับผม ทีมงานนะครับผม คุณพี่แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ครับเดินทางมาจากโคราชนะครับผมท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวบ่าวศักดิ์สิพาไปเบิ่งนะครับผม เลขทะเบียนรถนะครับ นะครับผม บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับผม ที่ศาลหลักกิโลนะครับผมท่านผู้ชมครับ รถตู้คันนี้ครับผมจากนครราชสีมาครับผม มาจากโคราชนะครับผม รู้สึกว่าจะมาบวงสรวงแก้บน มาแก้บนนะครับผม ที่ศาลหลักกิโลนะครับ เพิ่นได้โชคได้ลาภนะครับผมท่านผู้ชมครับ หลังจากหวยออกเมื่อวานครับผมท่านผู้ชมครับ วันที่ 1 โอ้ วันที่ 31 กรกฎาคมครับพี่น้องครับ ครับ สาธุเด้อนะครับผมท่านผู้ชมครับ ที่เดินทางมาจากโคราชนะครับผม ครับผม กับคุณพี่นะครับผม จากโคราชนะครับผม ถูกนะครับผม รางวัลนะครับ มื้อนี้เดินทางมาแต่เช้านะครับผม เดินทางตรงจากโคราชเลยนะครับผมท่านผู้ชมครับ จากอำเภอเมืองนะครับผม มาแก้บนแต่เช้าๆนะครับผม มื้อนี้
คนสุรินทร์ทีวี ครับผม
โอ้ติดตามอยู่
ได้
ติดตามครับ
เห็นปู่เทพอยู่ แกมา
ไอ้ 35
ติดตามเลย ช่องคนสุรินทร์เนี่ยประจำเลย
เพราะว่าแกมาวงกลม
ฝากช่องบ่าวศักดิ์ด้วยนะครับเด้อ บ่าวศักดิ์คักอโรดนะครับ
เปิดอยู่ทั่วต้นนี่ดูอยู่
ครับ
ทุกคนสุรินทร์เนี่ย
เปิดไอ้เอาหลอดใส่
หลอดอยู่นั่นนะ
ครับผมครับท่านผู้ชมครับ มีของเซ่นไหว้นะครับผม ของแก้บนนะครับ จะมีผลไม้นะครับผม แล้วก็ไก่ ไก่ตัวนะครับ แล้วก็หมู
เปิด เปิดเลย น้ำ
นี่ไง นี่ นี่ นี่
เปิดฝาเลย เปิดฝา
เปิดเลย เปิดแล้วก็เอาหลอดใส่
เปิดฝาใส่ตู้มันจะของเนี่ยกินอย่างนี้
วันนี้นะครับมาแก้บนนะครับผม แล้วก็จะมาขอต่องวดครับผมท่านผู้ชมครับ ที่พร้อมด้วยครอบครัวนะครับ มาแก้บนแล้วจะมาขอต่ออีกครับผม งวดวันที่ 16 สิงหาคมครับท่านผู้ชมครับ ติดตามด้วยกันครับผมท่านผู้ชมครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เป็นความเชื่อพี่น้องครับผม ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับผมท่านผู้ชมครับ อย่าลืมอย่าพลาดนะครับผม ถูกจริงนะครับ บารมีของตาจันตาเซยายมีครับผม ศาลตายายให้โชคนะครับผมท่านผู้ชมครับ
ตอนมาได้ใส่เกลือเขายัง ยัง
แล้วนะครับ มาจากนครราชสีมา ซึ่งงวดที่แล้วได้เต็มๆเลยนะครับ ถล่มทลาย 35 กับ 11 นะครับ คือมาด่วนเลยนะครับ คือมาด่วนเลยนะครับ มาแก้บนนะครับ อยากให้ศาลตาจันตาเซยายมีนะครับ ได้อิ่มหนำสำราญนะครับ หลังจากที่ได้มอบโชคไปตรงๆเต็มๆ เอ้า พี่ สวัสดีครับ มาอีกแล้ว จำได้
นี่ไง
โอ้โห
นี่ไง นี่ไงของพี่
ว่าทำไมซื้อได้แปลกกว่าเขาอะ
โอ้โห
คุยกันฉันนะว่าทำไมซื้อได้แปลกกว่าเขา
พี่ชื่ออะไรนะผมลืม พี่แจ๋ว พี่แจ๋ว งวดที่แล้วก็มาได้โชคอีกสองงวดติดเลย โอ้โห ขอบคุณพี่แจ๋วมากๆเลย วันนี้เราต้องมาตามพี่แจ๋วอีกแล้ว ใครได้ดูคลิปนี้มีโชคแน่นอน
ครับผม ครับผม งวดวันที่ 16 สิงหาคมครับผม อย่าลืมอย่าพลาดนะครับผม เราจะมาลุ้นรางวัลขอต่อนะครับ ถูกแล้วขอต่อนะครับผม ถูกแล้วขอต่อนะครับ พี่แจ๋วจากนคร
พี่แจ๋วได้เลขแปลกแล้วก็ได้ไปตรงๆเต็มๆ
ราชสีมานะครับจากโคราชนะครับผมท่านผู้ชมครับ วันนี้รอดูนะครับ
511นะครับท่านผู้ชม นะครับรวยเกือบเป็นแสน นะครับท่านผู้ชม
เทียนไม่มี
นะครับมาดูกันวันนี้
เทียนไม่มีเนี่ยเจ้าไหนมีเทียนนี่
แจ๋วเจ้าเทียนขึ้นไปตามพี่แจ๋วดีกว่า
เทียน มีไหมเทียน
งวดที่แล้วเลยท้ายคลิปเราอยู่
อ๋อ
พี่แจ๋วนี่เราได้ไปเต็มๆนี่2 งวดติดเลยพี่แจ๋วนี่
อ๋อ
เราต้องตามพี่แจ๋วแล้ว
ครับผม
นะครับ พี่แจ๋วใจดีด้วยแถมยังสวยอีกต่างหากนะครับเป็นคนใจบุญด้วย
เมื่อวานที่เขาถูกตัวเลขอะไรนะครับ
นะครับขอให้ได้อีกงวดที่3
แกจุดได้511
เมื่อวาน จุดธูปไป511
งวดที่แล้วน่ะ
อ๋อ
รอบ
511
ค่ะรอบก่อนนู้นแกมาจุดธูปได้62
511
ใช่คือได้ไป 2 งวดติดเลย
62 โอ้โห 2 งวดแล้วครับ
คือฮาเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูพี่แจ๋ว
เดินทาง ตรงดิ่งมาเลยนะครับท่านผู้ชมครับผมจากโคราชนะครับผมมาที่ศาลหลักกิโลนะครับผมเกาะติดสถานการณ์นะครับหลังหวยออกครับผมหวยออกแล้ว
งวดที่แล้วผมก็ได้ถ่ายคลิปพี่แจ๋วนะพี่แจ๋วก็บอกแล้วนะว่า
ถูก มีโชคมีลาภนะครับผมแล้วก็เฮงครับ แล้ววันนี้มาแก้บนนะครับขอต่อนะครับต่องวดท่านผู้ชมบุคคลผ่านนะครับงวดวันที่16นะครับไม่ธรรมดานะครับที่แจ๋วนะครับผมจากโคราชนะครับผม นี่คือของเส้นไหวนะครับท่านผู้ชมครับ ครับผมครับตอนนี้ครับพี่แจ๋วกำลังซื้อ
เราต้องตามพี่แจ๋วนะครับท่านผู้ชมนะครับถือว่าโชคดีมากๆนะครับ
เครื่องเส้นไหว้นะครับผม
มาจากโคราชนะครับนครราชสีมา เหลือเชื่อ
<laughs>
อาจจะเป็น ดวงสมพงษ์กับพี่แจ๋วนะ
ครับ
ถ่ายคลิปกันอยู่เนาะ
ปกติ
ถ่ายคลิปกันอยู่ตอนนี้
ดวงสมพงษ์จริงๆคือมาตรงกันวันนั้นก็มาตรงกันกับพี่แจ๋วมาพอดีวันนี้ผมก็มาตรงกันพอดี
ใช่
นะครับ ท่านผู้ชมจะต้องได้โชคอีกแน่นอน
ครับ
นะครับวันนี้เราจะมาดูเลขเด็ดพี่แจ๋วนะครับจาก
งวดวันที่ 16เราจะมา เสี่ยงดวงกับพี่
2งวดติดเลย
ครับผมอ๋อ
งวดก่อนหน้านั้นได้62งวดที่ผ่านมาได้511
โอ้ยตรงๆเลยครับ
รวยเป็นแสน วันนี้มาด่วนเลยนะครับ พี่แจ๋วจากนครราชสีมาท่านผู้ชมโชคดีละผมบอกเลย
บอก
คนดวงเฮงอยู่ใกล้ๆ
พูดแล้วขนลุกบอก
อืม
ตาเซ
อืม
ตาจันยายมี
ครับ
บอกว่า ขอให้ลูกได้ถ้าได้อีกก็จะมาอีกเนี่ยมาทำเหมือนเดิม
อืม อืม
มาเลี้ยงเหมือนเดิมอีก
ครับ
อิ่มหนำสำราญแน่นอน
ครับผม
เนี่ย มาแบบเลี้ยงเหมือนเดิม
คือพี่แจ๋วไม่ลืมนะครับที่จะมาตอบแทนศาลตาจันตะเซยามีนะครับได้โชคไป2 งวดติดเลย นะครับ
แต่ถ้าได้เยอะกว่านี้ก็จะมี อะไรอ่ะที่ว่า
หมอลำ
รถอะไรรถแห่หรืออะไรนั่นแหละนั่นแหละ
รถแห่ ครับผม
รถแห่ติดต่อบ่าวศักดิ์ได้เด้อ
รถแห่ก็อยู่
ครับผมครับ
รถแห่
ใกล้ๆนี่แหละ
ติดต่อบอสักคักเอารถได้นะครับ
จ้า
<laughs>
บอกแล้ว
ครับ
ที่นี่คนโคราชคือกันก็ที่คอยฝากดวงไว้ด้วยเด้อ
จ้า
<laughs>
ฝากดวงคือกัน
งวดวันนี้ก็เป็นงวดที่
ครับผมครับท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้พี่กำลัง
คือเหลือเชื่อ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับ เพราะว่าพี่แจ๋วเรามีดวงชะตานะครับอาจจะ
นั่งคุยกันอยู่
คุยกันอยู่กับพี่แจ๋วงวดที่แล้วนะครับ
จ้า จ้ากับอำพล Channel
คือพี่แจ๋วอาจจะมีบุญเก่ากับศาลตาจันทเซยานีก็ได้นะถึงได้โชคถึง2
อืม
งวด
ครับ
ไม่ใช่ได้ง่ายๆนะครับท่านผู้ชมนะครับ คือต้องมีบุญด้วยกันจริงๆนะครับ
สองงวดซ้อนแล้วครับผมท่านผู้ชมครับ
ต้องมาตอบแทนกันจริงๆแล้วก็ไม่รู้
ยังงงอยู่ว่าทำไม เลขธูปถึงออกแบบนี้155 511
อืม
เลขธูป
ก็ พระจันทร์เซมีจะมอบโชคให้พี่แจ๋วไงถึงมาแบบนี้
ค่ะเพราะว่า
ถึงได้เลขแปลก
ตาจัน
พี่แจ๋วก็ยังงงเลย511มันแปลกเลยเนาะ
ตาเซ นั่นเลย
เออ
แปลกนะ ครับท่านผู้ชม
แต่
แล้วก็ล็อกไว้ก่อน ล็อกไว้ก่อน
ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรานะครับ มาดูพี่แจ๋วของเราทำพิธีนะครับ บอกกล่าวนะครับผมตายายนะครับ
เดี๋ยว วันนี้เราจะตามติดนะครับ
แล้วก็จะขอโชคขอลาภขอต่อนะครับผม
นาทีเลยกับพี่แจ๋ววันนี้จะมาแก้บน
ขอต่องวดที่3นะครับผมวันนี้ครับ
นะครับก็ ขอต่ออีกงวด3นะครับ2 งวดติด
ท่านผู้ชมบุคคลพลาดนะครับผมท่านผู้ชมครับ
เลยมาไม่เจอตะไบเลย
อาจารย์ป้อมกลับเมื่อวานแล้วครับ
เสียใจ
อาจารย์ป้อมทำให้ผิดหวังและเสียใจมาก
เหลือกับสามเดือน 3 เดือน 3 งวด
เสียใจไหม
ครับเป็นกำลังใจให้อาจารย์ป้อมด้วยนะครับเนาะอาจารย์ป้อมทำที่สุดแล้ว
เป็นกำลังใจให้อยู่ว่าแต่จะเจอถ้าเจอก็ว่าจะให้ตังค์ใช่
ครับ อืม
ก็แต่จะเจอ
ก็ได้เนาะพี่แจ๋วเนาะ
จ้ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่แจ๋วจะมาอีกอยู่
เดี๋ยวก็มาอีก
เดี๋ยวได้มาอีกนะ
ครับ
มาอีกแน่ๆผมเชื่อพี่แจ๋วจะต้องได้โชคอีกแน่นอน
ได้มาอีก
อ่า
ได้มาอีกเรื่อยๆ
ตามครับพี่น้องตามครับผมตามขอโชคกับพี่แจ๋วนะครับ
น่าจะได้ติดตามมาด้วย
ครับ
มี
ไม่ควรพลาดนะครับ
เพราะนั่นเนี่ยญาติมาตาม
ดูแต่ในโทรศัพท์
ครับ
ทุกวัน
อืม
ดีแล้วครับดีแล้ว
พอดีแล้วพอดีหลานได้ก็เลยมาด้วยกัน
อ๋อ ครับผมครับพี่
เดี๋ยว
แจ๋วมาพร้อมครอบครัวญาติพี่น้องนะครับผม
อ่ะ เดี๋ยววันนี้
ตรงนี้เราไม่มีเหรอ
มากันหนึ่งรถตู้เลยนะครับผมหนึ่งรถตู้นะครับผม
ดูนั่น
เดินทาง
ไป
จากโคราชนะครับผม
ตายาย
มีอันเดียว
จากโคราชยอหอนี่ค่ะ
จ้า
โอ้โห
ว่า
อันนี้ไปเช็คไหม
มีเหรอ ตกมาอยู่แล้ว
เนี่ย
ไหวโดยตรงเลยไง
อันนี้ไปเช็คอันนี้
อยู่ตรงนี้ใกล้ๆนะ
เอา จุดอันใหญ่ก่อนอันนั้นเทียนก็ไปจุดกันนี่เถอะ
เดี๋ยวมาได้2 งวดติด
ได้ไฟไปแล้ว
นะครับถ้าผู้ชมได้ดูคลิปวันนี้เราจะโฟกัสที่แจ๋วเลยนะครับคือจะให้ดูเต็มๆเลย
กลับไปดูตอนเย็นแหละ
นะครับ
กลับไปดูตอนเย็นแหละ
น้อยเลย
ขอ
วัน
ครับผม
ห้าน้อยก่อนใช่ไหม
นี้จะให้ดูนะครับการขอโชคของพี่แจ๋วเต็มๆเลยครับทั้งคลิปเลยนะครับเผื่อว่า
เอาอันใหญ่เลยก่อน
ท่านผู้ชมจะได้โชคกับพี่แจ๋วนะครับไปด้วยกัน นะครับ
ใจเย็น ได้ทุกคนน่ะ
ครับผมครับตอนนี้นะครับพี่แจ๋วกำลังจุดธูป
เราไปนั่งพิง
บอกกล่าวตายายนะครับผมพร้อมด้วยของเส้นไหว้นะครับ
มาทั่ว
ของเส้นไหว้ ถูกแล้วขอต่อนะครับผมถูก2งวดซ้อนนะครับผมงวดนี้งวดที่3ไม่ควรพลาดนะครับผมท่านผู้ชมครับเรามาขอโชค ขอลาภกับพี่แจ๋วนะครับ พี่แจ๋วกำลังจุดธูป ตัวเลขนะครับ
เฮ้ย นู่นคุณแม่พี่แจ๋ว อายุ80ปีแล้ว
คุณแม่อายุ80ปีครับ
อายุ80ปีเรามีลูกนำกันทั้งหมด10คนแล้ว
ครับผม
แม่นบอกพี่แจ๋วคนที่ใดล่ะครับ
คนที่สาม
คนที่สามพี่แจ๋วคนที่สาม
อันนี้วางไหนเนาะ
บ้านเฮาเอิ้นว่าลูกดก10คนนี่ถือว่า หลายเติบ อ่ะเดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวรอลุ้นกันแป๊บนึง ลุ้นกันกับเลขพี่แจ๋ว ถูกแล้วทั้งหมด2งวด
ถือว่าดวงเฮงเนาะครับพี่เนาะ
ต่อไปงวดที่3
ครับ
อิ่มหนำสำราญแน่นอน
ของเซ่นไหว้พี่น้องครับ มีผลไม้ของหวานนะครับดอกไม้ธูปเทียนไก่ตัวหมู เหล้านะครับ
สาธุสาธุสาธุขอโชคนำเด้อพี่แจ๋วเด้อ
วันนี้ ได้มีโชคมีลาภ ท่าน ลูกได้ มาถวายไก่ถวายหมูเหล้าผลไม้ น้ำแดงเขียวขนมนมเนยทุกสิ่งทุกอย่างที่ลูกได้ให้ได้กล่าวเอาไว้วันนี้ ขอท่าน ปู่ขอท่านตาเซ ตาจันยายนีได้โปรดมารับสิ่งของที่ข้าพเจ้า ได้ถวาย
เดี๋ยวดูแต่โทรศัพท์ทุกวันตกเย็นมาก็นั่งดูนั่งดูวันนี้ได้มาแล้วตายายเอ้ย
ครั้งนี้เป็นครั้งที่3ที่ลูกจะมาขอโชคขอลาภจากท่าน ตาจัน ตาเซยายนีขอให้ลูกได้รับโชครับลาภอีกต่อไป ลูกจะนำสิ่งของมาถวายทุกครั้งที่ลูกมีโชคมีลาภขอท่านโปรด เมตตา ให้ลูกได้โชคตลอดไปด้วยเถิดเจ้าค่ะ
สาธุสาธุ
สา
สาธุด้วยนะครับ
แจ๋วคนดวงเฮงจากโคราชเนาะจ้าจากอำเภอจอหอจ้า แสนจอหอ
ขึ้นแสน
งวดที่3ด้วยจ้า
เจ้าว่าได้ขึ้นแสน
เดี๋ยวไปละ
ครับตอนนี้นะครับผมพี่แจ๋วบอกกล่าวแล้วนะครับ บอกกล่าวตากับยายแล้วนะครับผม พร้อมด้วยเครื่องเซ่นไหว้นะครับผม แก้บนนะครับ
เดี๋ยวจุดไว้ตรงไหนครับ โอ้ ตรงข้างบน
ตรงส้มโอครับ
ติดไหมนี่
ไม่ติดแล้ว
เดี๋ยวเรามาลุ้นตัวเลขกันนะครับผมท่านผู้ชมครับ
วันนี้เดี๋ยวมาดูธูปพี่แจ๋วนะครับ
ลุ้นตัวเลขของพี่แจ๋วกันนะครับ ตัวแรกนะครับผมท่านผู้ชมครับ วันนี้เป็นวันพระใหญ่ด้วยนะครับผมท่านผู้ชมนะครับ มาแล้วครับผม ชัดเจนนะครับ 7 มาแล้วครับ พี่น้องครับ 7 มาแล้วนะครับ พี่น้องครับ ดูกันดีๆ นะครับ 7 มาแล้วครับ วันนี้ตายายจะให้โชคพี่แจ๋วนะครับผม งวดที่ 3 งวดที่ 3 จะมาไหมครับพี่น้องครับ ตัวแรกออกมาแล้วครับ 7 สวยงามนะครับ
สาธุ สาธุนะครับ
ครับผมครับ อันนี้พี่แจ๋วนะครับ
คนดวงเฮง
ให้เงิน
แจ๋วคนดวงเฮงโคราชนะครับ
200 บาทนะครับผม ร่วมทำบุญด้วยกันนะครับ
หัวเริ่มโผล่แล้วครับ
เลขอะไรครับพี่แจ๋ว
น่าจะเป็น 9 หรือเปล่า
7 ยังไม่เห็น
7
ถ้าจะจับอีกกลัวหลุด
ตัวแรก
กลัวหลุด ใช่
จ้ะ
ไม่มาลึกแล้วครับ
ตัวเลข ตัวที่สอง
เป็นการจุดครั้งที่ 3 นะครับ ของพี่แจ๋วนะครับ
จุดที่ 3 นี่
รอบก่อนก็จุดยากๆ นะครับผม ก็เฮงนะครับ รอบนี้จุดสามรอบแล้วครับ รอบที่ 3 แล้วนะครับ เป็นรอบที่ 3 แล้วนะครับ
ยัดแล้วเหรอ
น่าจะเป็นเทียนนั่นแหละ
ไหนดูสิ
อ่ะ อย่างนี้ติดแน่นอน
ยัดหมดแล้ว
ติดแน่นอน
ดีแล้ว
อ่ะ มาลุ้นกับพี่แจ๋วต่อ
อย่าให้น้ำเทียนโดนเนอะ ทีนี้ไม่ออกเลยนะ
จ้ะ
ตัวเลขอะ
ไม่ออก มีแก๊สหมดนี่
สงสัยตาจันตาเซยายมีจะให้สามตัวตรงๆ
ให้อีกแน่นอนพี่แจ๋ว ผมเชื่อเลย
เพราะว่า ยาก
จุดยากมาก
ให้ยากเหมือนงวดที่แล้ว
สามครั้งแล้วครับท่านผู้ชมครับ
ลูกเขยมา ลูกสาวมาเพื่อก็ได้เยอะ
เอาเข้าไปใกล้ๆ ก็ได้พี่แจ๋ว ไม่เป็นไร ไม่ติด เพราะว่าธูปอยู่ห่างจากส้มโอใกล้ๆ เลยนะครับ โอเค นั่นแหละ นั่นแหละ นะครับ ต้องจุดถึงสองสามครั้งนะครับ วันนี้
โทษด้วย โทษครับ
ยาก นี่แหละจะได้
<laughs>
ให้ลูกให้หลานสามตัวตรงๆเด้อ
ครับ
ตาจันตาเซยายมี คราวหน้าลูกจะได้มาถวายหัวหมู ใหญ่ๆ ได้แล้วมั้งเนี่ย ได้แล้วเนาะ
เอาที่ว่าพี่แจ๋วมั่นใจครับ
ได้แล้ว
ถ้าได้ก็พอนะครับ
ได้ละได้ละ
โอเคพี่แจ๋วว่า
เดี๋ยวรอลุ้นนะครับผมท่านผู้ชมครับรอลุ้นครับ ครับผมครับท่านผู้ชมตอนนี้เรามาลุ้นนะครับผมมาลุ้นนะครับ เลขธูปของพี่แจ๋วนะครับผมตอนนี้ธูปแตกแล้วนะครับ แตกแน่นอนนะครับ ผมน่าจะแตกแน่นอนครับท่านผู้ชมครับ มาแล้วนะครับ
นี่นี่นี่
เป็นอหย่าง
เริ่มแล้วนะครับ
เป็น8เป็น7เป็น8
มีคลิปยืนยันได้ใน511เนี่ย
นี่ครับ
511
งวดที่แล้วเนี่ยแตกอีหลีผมก็ดูกับเพิ่นอยู่กับพี่แจ๋วนี่
โอ้แม่นครับแม่น
511เนี่ย
ธูปแตกลักษณะเดียวกันเลยครับ
นะครับท่านผู้ชมคนเนี้ยไม่เห็นเงาไม่เป็นไรนะครับพี่แจ๋วดูชัดๆเลย511เห็นไหมชัดเจนเลย
มาแล้วนะครับ ตัวเลขครับ
พี่แจ๋วมาก
เหมือนกันเลยเนาะ
ครับผม
โอ้ย786
ฮะ
786
786มาแล้วนะครับ
786นะครับผม
786
จ้า
ครับผมชัดเจนเลยนะครับ
786
786ครับ
786แล้วก็เอา6เป็น9ด้วยนะคะ
มีกันให้ด้วย
กันให้
ครับผมครับเลขธูปของพี่แจ๋วนะครับผม786นะครับชัดเจนนะครับผมท่านผู้ชมครับ
งวดที่แล้วนะ
มาแล้ว
ผมเบิ่งงวดที่แล้วเนี่ย
งวดที่แล้วผมถ่ายคลิปกับพี่แจ๋วนะงวดที่แล้วน่ะก็ลุ้นกับพี่แจ๋วจน
จ้าหัก
หักเหมือน
แตกด้วยแตกเหมือนกันเลย แตกเหมือนกันเลยพี่แจ๋ว
511
จ้า
ได้จริง
511งวดที่แล้วอ๋อตรงๆเลย
ครับ
ๆงวดนี้
ครับผมครับชัดเจนครับท่านผู้ชมครับ
จะขออนุญาตดูงวดนี้เนาะ
ถึงว่า
นี่งวดนี้ได้ตัวนี้นะครับ
ทำไมถึงแตกอย่างนี้เนาะ
ตอนนี้ธูปแตกแล้วครับผมท่านผู้ชมครับ
แตกจริงๆอันนี้แตกจริง
786นะครับท่านผู้ชม786พี่แจ๋วคนดวงเฮงจากโคราช
ธูปแตกแล้วครับท่านผู้ชมครับ
แตกข้างหลังด้วย
แตกเหมือนเดิมแตกเหมือนเดิม
786
แตกข้างหลังนะครับผม
ชัดไหม
แล้วก็
ธูปแตกข้างหลังนะครับ
เดี๋ยว
จุดติดช้าเหมือนเดิมเหมือนงวดที่แล้ว
จะพาไป ช้าเหมือนเดิมเนาะพี่แจ๋วเนาะ
จ้ะ
ผมเชื่อเลยพี่แจ๋วจะต้องได้โชคใหญ่อีก
ครับผมครับบรรยากาศนะครับผม เลขของพี่แจ๋วนะครับผม จากโคราชนะครับผม
ผมพูดจากใจเลยเดี๋ยวไปดูข้างหลังนะครับว่าแตกยังไง
ธูปแตกนะครับผมท่านผู้ชมครับธูปแตกข้างหลังเลยนะครับ
โอ้โหนะครับท่านผู้ชม
ติดยากแตกแตกแน่
แตกแน่ๆครับผมครับ
แน่
ๆแตกอีกแน่
แตกจริงๆ อ่ะ โอเคนะครับ 786 นะครับ กับพี่แจ๋ว
ชัดเจนนะครับ
เลขเด็ดตรงนี้ชัดเจนมาก ขอต่องวด 3 นะครับ ก็ขอให้โชคดีนะครับ
ธูปแตก แตกแน่นอนเนาะพี่อำพลเนาะ
แตกแน่นอนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ลาท่านผู้ชมไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ 786 นะครับ กับพี่แจ๋วโคราช
ครับผมครับ ท่านผู้ชมครับผม เลขของพี่แจ๋วจากโคราชนะครับผม 786 นะครับผม งวดนี้เป็นงวดที่ 3 นะครับผม ขอให้ทุกท่านเฮงๆ มีโชค มีลาภกับพี่แจ๋วโคราชนะครับผม สองงวดซ้อนแล้วนะครับ รถแห่แล้วครับ รถแห่ครับ
จะเอารถแห่มา
แจ๋วบอกว่า
ได้สามตัวตรงจะเอารถแห่มา
สามตัว
ครับ
ลูกจะมาตามคำสัญญา ถ้าลูกได้สามตัวตรงๆ ค่ะ
สาธุนะครับผม ท่านผู้ชมครับ
โอเค เดี๋ยวขอบคุณมาก
ขึ้นบ้างนะคะ
ครับ
ครับผมครับ